สวัสดีครับรายการพระแท้ถาดแดงนะครับมาแล้ว นะครับอันนี้ผมซื้อมาแล้วนะท่านผู้ชมนะครับ ชุดนี้ผมรับผิดชอบให้นะครับท่านดูแค่นะครับสภาพพระนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนี่ครับสวยไหมครับ ผิวนี่เอาว่าลุงลุงปีกแมงทับเลยนะท่านผู้ชมนะสวยมากนะช่วงนี้ราคาหลวงปู่แผ้วเขาว่าวิ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับด้านหลังเป็นยังไงบ้างครับนี่ท่านดูแค่สภาพครับเห็นไหมครับ อันนี้ผมอัดอยู่ใต้หลังคานะขนาดไม่มีแสงนะท่านดูครับนี่เห็นไหมครับ ดูครับพี่ๆนี่ ขนาดไม่มีแสงนะเนี่ยนะครับผมอัดอยู่ใต้หลังคานะนะครับ นี่นะครับนี่หนึ่งรายการแล้วนะครับนี่หนึ่งรายการนะครับนะครับ หลวงปู่แผ้วแท้ทันนะครับนี่ต่อไปจะเป็นเหรียญนี้ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับนี่ครับครบรอบเจ็ดสิบสองปีนะครับนี่เห็นไหมครับ สภาพหิ้งนะนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอึ๊บผมพยายามหาแสงอยู่นะครับ นี่นะครับสภาพหิ้งนะครับนี่เห็นไหมครับ ได้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะนี่รายการที่สองนะครับ อ่ารายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญนี้เลยเหรียญเจริญพรนะครับ นี่ครับณเมตินะครับนี่ครับเจริญพรหลังยันเกาะเพชรหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยครับนี่ครับ หลวงปู่เมตตาเสมอนะท่านผู้ชมนะครับขอให้มีความเคารพศรัทธานะครับนี่ครับแคล้วคลาดปลอดภัยท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โหครับ นี่เป็นรายการที่สามนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่ถือว่าโอเคเลยครับ ท่านไหนหาอยู่เชิญได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ขนาดไม่มีแสงเข้ามานะนะครับนี่นะครับ ผมวางค่อยๆนะท่านผู้ชมนะรายการนี้นะครับ รายการนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับไต้ฮงกงนะครับพ่อปู่ไต้ฮงกงครับ พิมพ์เล็กนะแบบนี้นะครับนี่แบบนี้หลังหลังภาษาจีนนี่ครับเป็นทองแดงกระไหลทองนะครับ แบบนี้เป็นหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีปลุกเสกนะครับเวลาเข้าเลี่ยมนี่สวยเลยนะเดิมๆนะครับแบบนี้นะ แบบนี้ถือว่ากระไหลทองเดิมๆเลยนะครับสวยมากมียันเนื้อทองคำนะ นะครับ รุ่นนี้มียันเนื้อทองคำท่านผู้ชมโอ้โหท่านดูครับ สวยงามจริงๆครับท่านผู้ชมนี่ครับได้เดิมๆสวยๆเลยนะครับ ท่านไหนหารายการไหนอยู่เชิญเลยนะครับ อ่ะต่อไปนะครับผมยกเร็วๆหน่อยนะท่านผู้ชมนะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋นะครับท่านผู้ชมนะแท้ทันนะครับนี่ครับ ราคากลางนี่ผมไม่ทราบเลยไม่มีเลยท่านผู้ชมนะครับเอาที่ว่าราคาผมออกกันแล้วกันนะ ถ้าท่านไหนเห็นว่าเหมาะสมก็ค่อยปิดนะครับท่านไหนอยากจะสนับสนุนผมค่าน้ำมันลดค่าข้าวก็เชิญได้เลยนะครับผมประกันแท้ให้นะท่านผู้ชมนะพุทธสมาคมครับ นี่ครับเขาว่ากันว่ามีเพียงไม่กี่เกจินะครับที่ว่าพุทธสมาคมนี่สร้างไว้ให้นะท่านผู้ชมนะ นี่หลวงพ่อเต๋นะครับแท้ทันนะครับสวยจริงๆเดิมๆเลยครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ เขาว่ามีเพียงเกจิไม่กี่ อ่าองค์ละครับที่พุทธสมาคมนี้สร้างไว้ให้จังหวัดนครปฐมนี่นะนะครับนี่ครับโอเคนะท่านผู้ชมนะ นะครับรายการต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับโอ้สวยมากครับนี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อปานนะครับนี่วัดบางนมโคนะครับหลังยันเกาะเพชรนะ แบบนี้ก็หายากเลยทีเดียวนะครับหาไม่ง่ายๆนะแบบนี้ก็เป็นรายการที่หายากนะครับแบบนี้นะครับเล่นเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกครับแบบนี้ปีลึกเลยนะครับ นี่แบบนี้เขาเรียกว่าถึงยุคเลยนะครับสวยมากนะครับ นี่ครับหายากนะครับ นี่ครับ ด้านในนี่จะเป็นหลวงพ่อปานนะครับเห็นไหมครับด้านหลังเป็นยันเกาะเพชรนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ โอ้โหท่านผู้ชมดูครับนี่ขอบตัดนะครับแท้เบสิกเลยขอบตัดแบบนี้นะท่านผู้ชมนะครับ ท่านไหนหาอยู่นี่ติดต่อเข้ามาด่วนๆเลยนะครับนี่แบบนี้เลย ผมประกันทุกรายการนะครับประกันแท้ทุกรายการนะ อ่ารายการนี้นะครับ รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญนี้เลยนะครับ นี่นะครับโอ้โหแดงแป๊ดท่านผู้ชม นี่แดงแป๊ดเลยเหรียญหลวงปู่หงครับนี่ครับ ชุดเล็กเลยนะแบบนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแซยี่เก้าหกหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะ หลังอ่าพระนักอ่าหลังปลกแบบนี้เลยครับ ถือเป็นชุดเล็กที่น่าใช้นะครับแกะบล็อกได้สวยมากนะครับรุ่นนี้นะ นี่นะครับนี่นะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมนะอาจจะสายไปสายมานิดนึงผมหาแสงนะครับพอดีผมอัดอยู่ในใต้หลังคานะ อ่ารายการต่อไปจะเป็นเหรียญนี้ เหรียญหลวงพ่อโกะวัดเก้าห้องนะท่านผู้ชมนะนะครับ นี่นะครับ ถือว่าได้ค่าหิ่งๆเลยครับแบบนี้เลยนะครับ เป็นพระหิ่งๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออนี้ขอขอดูแสงนี้หน่อยอืมนี่นี่นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนะแบบนี้ดูง่ายๆเลยนะครับอันนี้ขากลับนะ ไปแล้วต้องกลับนะท่านผู้ชมนะ ถือว่าปลอดภัยนะแบบนี้เลยโอเคนะ นะครับแบบนี้นะครับนี่หาไม่ง่ายนะแบบนี้นะครับ นี่นะครับอ่าผมพยายามจะไม่สายกล้องเยอะนะท่านผู้ชม รายการต่อไปรายการนี้นะครับอ่าสักครู่นะครับ รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อเกษมนะท่านผู้ชมนะก็ถือว่ากระไหลทองนะครับแบบนี้สวยๆเลยนะครับ มวลสารเยี่ยมเลยครับเสาห้านะท่านผู้ชมนะนะครับเห็นไหมครับปีสามเจ็ดนะแท้ทันนะแบบนี้มีฉลับเล็กน้อยนะตรงนี้นะครับ มวลสารปึ๊กปักเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ถือว่าโอ้โหสวยงามสวยงามนะครับติดต่อมาด่วนๆเลยนะครับช่วงนี้หลวงพ่อเกษมนี่กำลังมานะครับซื้อง่ายขายคล่องนะครับนี่ รายการไหนอีกนะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกว่า จำปีเจริญพรนะครับ พระอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีท่านผู้ชมนะครับนี่เห็นไหมครับ ก็ถือว่าสวยดีท่านผู้ชมสวยดีนี่ครับนี่ครับ เขาว่าเริ่มมานะท่านผู้ชมนะจริงเท็จประการใดท่านก็ดูอีกรอบหนึ่งนะครับหาได้เลยนะแบบนี้นะ ก็ถือว่ามีฉลับตรงนี้เล็กน้อยครับตรงที่เขาเลี่ยมนี่นะ ถือว่าสวยดีสวยดีนะครับคลาสสิกดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกนี่ครับพระอาจารย์อิฐเหมือนกันนะครับหลังพังพระการหน้านี้นะนี่ก็เก็บได้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่โอเคนะนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะเรามาดูเหรียญนี้นี่เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่หงนะครับนี่ครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่หงพรหมปัญโยนะครับนี่ครับท่านในหาอยู่นะครับนี่ อ่าติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะนะครับ อ่ารายการต่อไปก็จะเป็นอ่า เขาเรียกว่านี่ครับ โอ้โหท้าวเวสสุวรรณนี่ครับพระอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีทรงเสมานะท่านผู้ชมนะ น้ำทะเลเลยครับนี่ฮะโอ้โหท่านผู้ชมดูครับ ถ้าผมอยู่มีแสงเยอะกว่านี้สวยมากนะเหรียญนี้นี่ โอ้โหขออภัยนะท่านผู้ชมนะนี่ เอาว่าไม่ได้จับเลยอยู่ในซีนนะครับโอเคนะท่านผู้ชมหารายการไหนอยู่ก็ติดต่อเข้ามาด่วนๆเลยนะครับสวัสดีครับ